สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวดานังประเทศเวียดนามกันนะคะ วันนี้ก็จะมาพามาชิมร้านกาแฟนะคะ ที่น่าจะเป็นชื่อร้าน Highland Coffee นะคะ ก็จะแต่งร้านเหมือนคล้ายๆ Amazon หรือ Starbucks บ้านเรานะคะ นี่ ก็กาแฟรสชาติเด็ดรสชาติอร่อยนะคะ เราอ่านไม่ออกนะคะ เนี่ย เขาจะแต่งร้านเหมือน Starbucks แล้วก็มี member card สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ตกแต่งร้านเขาก็จะสวยๆนะคะเขาก็จะเป็นมีอย่างนี้นะคะ ก็ราคาจะถูกกว่าบ้านเรานิดนึงเนาะ อันนี้เราอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อของประเทศเวียดนามนะคะ ร้านก็จะเป็นเห็นไหมคะ ก็จะคล้าย Starbucks บ้านเรา Starbucks หรือ Amazon บ้านเรานะคะ จะมี2ชั้น อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> บรรยากาศติดถนนแบบนี้ก็มุมสวยๆนะคะ มาดื่มกาแฟอร่อยๆด้วยกันนะคะ ที่ดานังค่ะ